ไปเพื่อนชนโอ้โหโอ้แผนมันคุณผู้ชมแผนมันโคตรลายแผนมันโคตรลายคุณผู้ชมแผนมันลาย ชุดปีศาจวุ่นวาย Free Fire เทพซ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 นี่มึงคิดชื่อแล้วใช่ไหมเนี่ย คิดแล้วใช่ไหมชื่อนี้คือผ่านการประชุมผ่านมาแล้วใช่ไหม คือ คือมันสุดยอดมัน create มันเยี่ยมมันกลั่นมาจากมันสมองเพชรอะเฮ้ยมึงซื้อชุดใหม่ Free Fire เองวะชุดอะไรวะชุดใหม่เลยเว้ยชื่อโคตรเท่เลยมึงชื่ออะไรวะชุดปีศาจวุ่นวาย Free Fire เทพซ่าโอ้ชื่อโคตรน่าซื้อเลย คือผมได้เงียบๆไป Free Fire พอดีว่าเออไปทำโปรเจกต์พาวใช่ไหม Palworld เออก็ก็เล่นก็เล่น Palworld นะครับมี live stream ด้วยนะครับก็เลยเบา Free Fire ไปแต่ไม่คิดว่ามึงจะปล่อยชื่อนี้ออกมาฮะ <laughs> กูเซอร์ไพรส์สุดๆแต่ชุดเท่อะถ้าขายความเท่ขายความเอ่อแปลกแหวกแนวอะคือได้คุณผู้ชมดูดิฟึบฟึบฟึบเอาแล้วไม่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 มีเสียงวะเลยกู หรือหรือ เอ้า อ่ะมันไม่มีเสียงว่ะฟึบฟึบฟึบอ่ะคุณผู้ชมดูฟึบเป็นปีศาจนี่นี่นี่ล่างอ่า คือเท่ปืนกระจับอ่ะดูดีเสียอย่างเดียว ชื่อและจุดนี้กู เป็นคนให้ความสำคัญด้วยดี เอาเอาอุดหนุนกันไปเขาอุตส่าห์ตั้งชื่อแบบนี้มาแล้วอ่ะปิม อ่ะเขาอุตส่าห์แบบกลั่นกรองชื่อที่มันดีชื่อที่มันแบบเน้นขายมาขนาดนี้แล้วอะ เราจะไม่อุดหนุนใจเองดำไปหรือเปล่า มันน่าใจดำไหมดูสิ่งที่มึงทำกับกูดิ <laughs> กูท้อว่ะ เห็นชื่อก็ท้อแล้วกูจะมาเจอเลดอย่างนี้อีกเปรตไอ้ กูจะเอาหัวมงพื้นเดี๋ยวนี้เลย ไอ เอาดีๆนี่ได้ชุดเทพซ่าเลยเหรอ นี่เราได้ชุดแบบโอ้โหมันเป็นชุด rare limited สุดๆเลยนะคุณผู้ชมจ๋านะครับเราใส่เลยชุดเท่ๆอย่างนี้ไม่ใส่ไม่ได้ครับปืนครับ หวังว่าเราจะไม่เหมา ห้าสิบห้าสิบปิมมึงจะมาเหมาทุกแพ็คเหรอมันเป็นไปไม่ได้คนดูเขานั่งดูเราทุกคลิปวิดีโอเขาเห็นว่าเราเหมาทุกแพ็ค จี เอ็ม ก็เห็นแล้วตอนนี้เขาจดสถิติเราอยู่มันไม่มีทางที่เราจะเหมา มันมีทางฮะ โอเค อ๋อมึงให้ชุดกูเร็วแต่ว่ามึงรู้ว่ากูเอาทั้งสองอันก็เลยให้กูมาเหมานี้แทนเผื่อกูจะรู้สึกดีขึ้นให้กูต่อยหน้ามึงดิกูดีขึ้นแน่นอน โอ้ยเป็ด ผมอยากร้องไห้ว่ะ เอาจริงๆเนี่ยชุดเข้าเยอะคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีอะไรอีกนะอสูรโกรธาอะแล้วก็จะมีอันนี้คุณผู้ชมอันนี้น่าเอานะครับอันนี้คือเฟี้ยวเลยนะครับผมอยากได้มากท่านี้มันดูแบบ มันดูปีศาจมันดูวายร้าย ดูปะ แล้วโลนี่คือจ้าบเลยนะ แหวก คือแหวกเลยอะคุณผู้ชมจ๋าเพราะฉะนั้นขออนุญาตเอาสองอันนี้ออก ใครมันจะซวยเหมาทั้งสองอันมันเป็นไปไม่ได้ รู้มือรู้ใจเราสุ่มสองกาชาเราจะเหมาหมดเลยเหรอมันไม่ได้ นะครับอันนี้เนี่ยเราเอาทั้งหมดสามอันเลยนะคุณผู้ชมจะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับไอวอลนะครับแล้วก็ท่าคุณผู้ชม แต่เราจะไม่บอกว่าเราอยากได้อะไรนะครับถ้าเราบอกเนี่ยเกมมันจะล็อกคุณผู้ชม นี่ขนาดกูไม่บอกมึงนะเนี่ย <laughs> เอ๊ะอยากได้ปืนนี้จังหรือไม่ก็อันนี้อยากได้จังเลยอู้อู้อู้อยากได้จังเลย เอาไป โอเกมเฮ้ย อะสิ่งที่กูอยากได้สามช่อง กับสิ่งที่กูไม่อยากได้หนึ่งช่องกูดูใจมึง ไอ้ฮะ เกม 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 กูท้อว่ะ กูท้อโอ้โหเชื่อแต่ท่ามันเท่จัดเลยอ่ะมันไม่เอาไม่ได้อ่ะ ต้องเอาคุณผู้ชม มันเท่ คือมันซีโตมันโกเก๋เลยอ่ะคือคือมันเท่เกินปุย นะครับแล้วก็เหลืออีกอันนึงก็เหมาครับตามสเต็ป นะครับเหมาไปก็ไม่เป็นไรเข้าใจการอุดหนุนเกมนะครับผมแต่ว่าอันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าอยากจะได้จริงๆไหมไม่ค่อยอยากซื้ออะไรสเปะสปะนะครับช่วงหลัง Free Fire มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ไอ้ปิมเลยไม่ค่อยอยากจะอุดหนุน <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ อุ้ยสี่เก้าเก้าทักเลย The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire นะครับผม add ไลน์ไปเลยพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วกูหกโมงเช้าเนี่ยจะ <laughs> กูทักมาตอนนี้เขาด่าพ่อกูไหมเนี่ย ทักได้ทักได้อย่างที่เราบอกกันนะครับผมเมื่อเอ่อ part ที่แล้วเราเนี่ยตั้งใจจะไต่ rank นะครับผมในซีซั่นนี้นะครับซีซั่นนี้เนี่ยนะครับผม rank มันจะไปจบ อ๋อนี่เพิ่งรีเลยไหม rank น่าจะเพิ่งรีเลยปะเพราะว่าเริ่มวันที่หนึ่งเดือนสองนะครับผมอัดคลิปวันที่สองเดือนสอง สองเดือนเต็มๆเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมเราจะไปได้ไกลมากแค่ไหนตอนนี้เราอยู่ Silver หนึ่ง Silver หนึ่งอ่ะคือกล่องแก่งอ่ะเด็กมันไม่นับถือนะ <laughs> เอาว่ะแล้วเจอห้องไวว่ะหกโมงเช้าอย่างนี้ยังเจอห้องไวเลยเหรอข้าชักตื่นเต้นโอ้แต่มีคนแนะนำนะให้เล่น skill ลิงแต่คือผมแบบ ผมไม่ค่อยถนัด skill ลิงยังไงก็ไม่รู้ว่าคุณช่วยลืมใส่ท่าเข้ามาเออ ขอออกได้ไหมเนี่ยท่าใหม่อ่ะลืมใส่เข้ามาอย่างนี้เล่นไม่เก่งเลยนะ ขออนุญาตนะอย่างนี้เล่นไม่เก่งเลยเพราะว่าไม่มีท่าคุณผู้ชม แต่ปิมก็จะแบกน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ เจอละ โอ้ไม่ตายด้วยนะไม่ตายด้วยนะ รอบไปรอบ รอบเลนรอบเลนยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้ทำไมเขายืนอย่างนั้นน่ะไอ้หนู สติสตางค์เองเข้าล่างหรือยังเฮ้ยหรือว่าเราเราอยู่แค่ Silver ไงปิมมันยังไม่ได้เจอเด็กตึงมากแล้วผมถ่ายคลิปตอนหกโมงเช้าเด็กมันน่าจะยังไม่ตื่นกัน <laughs> คือเมาขี้ตาไงหยิบมือถือขึ้นมาไต่ลงไต่แรงเลยแล้วโดนไอ้พี่ปิมมันจี้ ข้างล่ะไปครับผมดันสุดครับถ้าอย่างนี้คือ เอ็ม วี พี ต้องอยู่ตรงหน้าขออนุญาตแบบว่าปั๊มแรงแบบตึงๆขวามือ หนึ่งโอ้โหมีไอวอลว่ะ รวมหมดรวมหมดรวมหมดชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ชั่วโมงนี้ปิมเอาทั้งหมดชั่วโมงนี้ มันไม่เว้นใครแล้ว อยู่นี้เขาอยู่นี้คุณผู้ชมอยู่นี้ใจเย็นใจเย็นเราล้อไม่หมด มันเข้าไปทำอะไรในนั้นนะ <laughs> น้อง ยอมมอบเถอะน้อง เอ็งยอมมอบเถอะเอายิงอัดเข้าไปเอาเอาไม่ยอมมอบแล้วก็ยิงอัดเข้าไปคุณผู้ชมเราเปิดปีศาจครับดูดเรื่อยๆเราตอดเรื่อยๆตอดเรื่อยๆตอดเรื่อยๆเอาเอาไม่ยอมดื้อดึงดื้อดึงดื้อดึงโอ้โหมันเยี่ยเกาะมันหนาเว้ย ไปเพื่อนชนโอ้โหโอ้แผนมันคุณผู้ชมแผนมันโคตรร้ายแผนมันโคตรร้ายคุณผู้ชมแผนมันร้ายมากคือมันมันกาสวนเรามันกาสวนโอ้โหแผนมันร้ายจัดโอ้โห เอ็งเล่นแผนนี้เหรอได้เอ็งเล่นแผนนี้ใช่ไหมเด็กมันร้ายจัดคุณผู้ชมไม่ฟรีนะมันนัดกันแล้วเมื่อกี้มันเปิดไมค์นัดกันเลยเฮ้ยจังหวะนั้นเราออกไปเลยซื้อระเบิดเลยไว้เจออีกมึงทำแบบเมื่อกี้กลัวระเบิดยัดมึงแน่ สี่ศูนย์พูนสวัสดิ์ไปเลยปิมนำทัพไปครับ ขวามือนิ่ง โอ้โหแม่งเหมือนทีมผมไม่ได้มีความกระตือรือร้นอ่ะคนที่มีความกระตือรือร้นน่าจะผมคนเดียวคุณผู้ชม แล้วปิมไปแล้วปิมไปแล้วปิมมุดเอออุ้ยมัน อุ้ยเชี่ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่กลัวเจ็บ เฮ้ยเพื่อนโดนเอาดี เอาอีกแล้วแผนนี้อีกแล้วแผนนี้อีกแล้วคุณผู้ชม คุณคุ้นไหมอุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน ล่วง ล่วงล่วง นี่ไงโยนระเบิดอัดเข้าไปเลย ฮะมึงจะเล่นมุกนี้เหรอมึงจะเล่นมุกนี้เหรอ อืมฮะมึงจะเล่นมุกนี้เหรอฮะ เนี่ยจะเจอไอ้ตี้นี้เนี่ยเราต้องซื้อระเบิดไปเลยคุณผู้ชมมันเล่นมุกนี้บ่อยฮะ แผนเดิมไหมเอ็งจะมุกเดิมไหมน้องๆเอ็งจะเอาแผนเดิมจริงๆเหรอซ้ายขวายังไม่เจอเจอ โอ้โหชิไม่ตายอือหือใช้กระสุนอยู่อือหือเอ้า ชนะแบบงงๆเอาดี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 แรงขึ้นแรงขึ้นเออแต่ขึ้นแบบงงๆหน่อยวะ เอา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 ไปต่อไปต่อคุณผู้ชมเร็วเร็วผมอยากออกจาก silver เต็มทนผมอยากจะไปตึงๆแบบว่ากรอหรือว่าเออแรงดงแรงแดงอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดี มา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 ตีใหม่คุณผู้ชม part ที่แล้วว่าเจอตึงทำไม part นี้ไม่ค่อยตึงก็ไม่รู้คุณผู้ชมหรือว่ามันเช้าอย่างที่บอกไงแผนไต่ rank คือตอนเช้าเด็กมันเมาขี้ตาอยู่ <laughs> ดีๆปิมเอาดีๆเด็กมันเมาขี้ตาอยู่ปิม นี่ไง อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ล่วง เข้าหัวหน่อยเข้าหัวหน่อย เฮ้ยทำไมมันยืนชุบเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเล่นอย่างเงี้ยบอดหรอไม่ใช่ดิ เฮ้ยทำไมมันเล่นอย่างเงี้ยเล่น หรือว่าแรงเรามันต่ำเกินทน เอาก็ถือว่าไต่แรงไปด้วยกันนะคุณผู้ชมนะผมจะได้แรงขึ้นนะครับคุณดูแม่งงงมาดูพี่ปีมันไต่แรงอะไรวะเนี่ยผมมาแล้วผมมาแล้ว วิ่งนำมาแบบนี้เจอละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดีอุ้ยมุมมุมผมมากถ้าแรงสูงคือผมแตกนะเมื่อกี้ ล่วง เห็นปะ บอดแน่เลย เฮ้ย
Triple kill.
คืออะไร คืออะไรเฮ้ยผมไปคุยมาแล้วอ่ะมันมันมันไม่ควรมีบอทดิหรือว่า rank เรามันต่ำเกิน <laughs> rank คือ rank เรามันต่ำเกินไหมคุณผู้ชมแบบต่ำเกินที่แบบคือปกติคนทั่วไปไม่มีไง <laughs> เขาเลยต้องหาบอทมาให้เราเล่นอย่างนี้เปล่าเออเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด บนเหรอ ล่วง ถ้าบอทเพื่อนมันต้องตามมาดิ นี่ไงโอ้โหมันบอทจริงด้วยคุณผู้ชม อืมนี่แม่งปาระเบิดใส่แม่งเลย แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยเชี่ย เฮ้ยน้องน้องน้องโอ้โหมึงเซ็ตบอทมาอย่างนี้เลยเหรอเกมโอ้ ยคนดู ขอผมผ่านช่วงช่วงเวลาอันอันดูโง่อันนี้ไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะ มันเฮ้ยแต่ part ที่แล้วเรายังตึงกันอยู่หรือว่าแต่ part ที่แล้วคือเราเล่นช่วงปลายปลาย season ไงปิมแต่ช่วงนี้ปิมมาเล่นต้น season ไงอาจจะเจออะไรอย่างนี้บ้างเอาคนดูถูกป่ะเนี่ยผมเจออีกแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นป่ะพอมันโดนตัวหนึ่งปุ๊บมันจะตามกันมาเลยเว้ยคนดู อ๋ออ๋อ แต่ดูดิมันวิ่งติด ice wall กันเองอ่ะเหลือจะเชื่อไหมล่ะเอา เออรีบรีบรีบจบจบไปเออโอ้ ตามใหม่เลยตามใหม่เลยไม่ได้ภูมิใจเลยโอ้ได้ เอ็ม วี พี ก็ เอ็ม วี พี แบบไม่ภูมิใจอ่ะ ไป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 แรงต่อแรงต่อแรงต่อดูการแต่ง ตัว
My new song for this evening, A Battle Cry.
คน รอบนี้คนชัวร์มาได้เล่นแล้วว่าคุณผู้ชม เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการวอร์มมือไปก่อนแล้วกันนะครับเหมือนเมาส์ผมมัน bug bug ยังไงไม่รู้อะเวลาแบบ รอเพื่อนก่อนเพื่อนไปไหนวะ เอาแล้วไงเอาแล้วไง เนี่ยเมาส์เมาส์เมาส์ผมมัน bug เว้ยเมื่อกี้มันค้างไปเลย ตาย เมาส์ผมมัน bug bug อะ รอบนี้มั่นใจว่าเจอคนแน่ๆนะครับไม่น่าไหวโอ้ยยัดแม่จัดบอทมาอุ้ยเอาดี เอาดี เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เอาดีเอาดีเอาดีเอามีดตัดเอามีดตัดเชื่อเพื่อนเลยโคตรดีเพื่อนโคตรความหวังเอาดี เอาดีอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเอาเอาเว้ย เพื่อนแบกครับตอนนี้ได้เพื่อนแบกเลย เฮ้ยเอาดิคุณจะยังตึง เฮ้ยใช้ดาบเลยเหรอ เฮ้ยระวังโอ้และโคตรดีและโคตรดี ดาบ ดาบอีก แม่เจอคนตึงเขาให้แล้วไงหนึ่งต่อสี่อ่ะแต่ชื่อเขาอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกด้วยเราเจอคนตึงเขาแล้วเราเจอคนแบกคนใหม่เอ้ยไม่ใช่เราเจอเพื่อนร่วมทีมที่ดีแล้วไงเจอ ไอ้วอ เราจะไม่ออกมั่วซั่วนะออกไปเราตายนะครับ หายไปแล้วตัวหนึ่งฝั่งเขา ยังโดดมาดูด้วยเดี๋ยวผมดูหลังให้ ตายซ้าย ตรงเสาตัวท้ายโอ้โหไม่ทันเพื่อนมันดีไงเพื่อนร่วมทีมมันดีการมีเพื่อนดีเนี่ย ชีวิตเราจะดีไปด้วยอ่ะถูกไหมคุณผู้ชมคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปเล่นหวย <laughs> อะไรอ่ะ บัณฑิตไม่เล่นหวย บัณฑิตก็อยากจะรวยเล่นหวยมั่งไม่ได้ไงผมขอเฉิดมั่งผมให้น้องแบกมาเยอะแล้วผมไม่กล้าไปผมกลัวตายว่ะ เมาส์ผมแม่งไม่ค่อยดีต้องตั้งค่าโอ้โหเจ็บ ไม่อยู่ด้านบนเลยคุณผู้ชมโอ้โหแล้วแล้วเพื่อนผมแม่งบวกสุดแล้วผมผมผมตามเพื่อนเอ้า แม่ทีมในฝันที่นี่ทีม <laughs> ทีมในฝันทีมในฝันอยู่เฉยๆแรงก็ขึ้น <laughs> ทีมในฝันเอ้าตามเพื่อนโอ้โหมันวิ่งเร็วมากคุณผู้ชม เพื่อนผมเล่นวิ่งเร็วจัดแต่ผมพยายามวิ่งตามเพราะผมจะได้คิวด้วยไม่งั้นผมจะไม่ได้เล่นเลย เพื่อนอ้าเพื่อนกูโดดออกมาคนเดียวเออกูกลัวเพื่อนไปไหนแล้ว ไหนปีมันโดดมาไม่แบบไม่สนแบบไม่สนอีโก้ เฮ้ยโอ้โหไอ้ปิมจะฉายเดียวไอ้ปิมจะฉายเดียว ไอ้ปิมมันจะฉายเดียวนะแต่มันซื้อปืนลูกซองมาแต่มันไม่ใช้อ่ะมันคิดอะไรอยู่ อย่า ไม่ดู damage ได้ไหม ตอนนี้ขอแบบขอไม่ดู damage ได้ปะ เออเจ็ดร้อยยี่สิบฮะอุ้ยจับคู่เฮ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นอยู่แล้วตีตีนี้เล่นเลย <laughs> เอ้าเอา ผู้เล่นอยู่ในเกมแล้วโอ้ นานๆที่จะเจอเพื่อนร่วมทีมที่แบบแบกเราได้ ทุเรศจัด เรามาแล้วไง เจอเพื่อนใหม่ก็ต้องมานั่งลุ้นอีกว่า เขาจะแบกเราได้ไม่ใช่ <laughs> เราจะแบกเขาได้หรือเปล่า ปิมไปไอ้ปิมไปปิมก็จะเฉิดไอ้ปิมจะเฉิดให้เจอ ตายซะมึงแหมจะเล่นแบบว่าหัวเหรอจะเล่นแบบงัดหัวเหรอมึง โอ้โหไอ้ปิมยิงหัว โคตรปีศาจ เนี่ยเมาส์เนี่ยเมาส์ผมหลอนเงี้ยคุณผู้ชมมันหลอนบ่อยมากเลยเว้ย ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อนสวยสวยเดี๋ยวดูให้ ตัวท้ายไหนวะ เจอแล้ว เป็นลิงเหรอมึงเป็นลิงเหรอมึงฮะเป็นลิงเหรอ เออ อันนี้ทีมดีนะอันนี้ทีมดีทีมในฝันที่ใครๆก็อยากจะมีนะอันนี้ทีมดีนะการันตีเลยนะปิมเฉิดปิมเฉิดปิมเฉิดต้องเฉิด เอาไปก่อน ไอ้ปิมอ้อมไอ้ปิมอ้อมเล่นให้ไอ้ปิมอ้อมเล่นให้เพราะตอนนี้มีคนกำลังอ้อมมา ไอ้ปิมอ้อมเล่นให้ เออไอ้ปิมอ้อมเล่นให้มันอ่านเกมไม่หมดแล้วนี่คือ widget ของผู้นำ มันอ่านแบบมันอ่าน step ปุ๊บตรงนี้มาสองปุ๊บอีกตัวนึงจะอ้อมมาตุ๋ยหลังเราซึ่งพี่ปิมมีตรงนั้นอย่างเต็มเปี่ยมน้องๆก็เลยสบายใจเวลาพี่ปิมเล่นด้วย หล่อๆไปเลยหล่อๆไปเลยตานี้ตานี้ขอหล่อขอตึงขอซึงขอโซผมลงซ้ายให้ผมว่าซ้ายมาเดี๋ยวคือเราต้องทำทำหน้าที่ตัวเอง ผมว่าซ้ายมา ผมว่าซ้ายมาเราทำหน้าที่ดูแทนให้น้องๆมุมซ้ายมาแน่เอาเพื่อนล่วงไปหนึ่ง ไม่น่ามาแล้ว <laughs> ไม่น่ามาแล้วทรงนี้ไปช่วยเพื่อนดีกว่าเจอแล้วซ้ายมา อยู่บนอาคาร
First blood.
เอาหมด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 หรือเปล่า หมดอะไรล่ะ แล้วพี่ปีมันซ้ำให้อยู่ไหนวะ อยู่ไหน
ขอบคุณนะ
อยู่ไหน เนี่ยเมาส์เมาส์ผมมันบั๊กบ่อยมาก ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายอยู่ไหนหุ้ย
Double kill.
คม คม ยิงแบบคมปิดเกมแบบคมคมนั่นคือหน้าที่ของหัวหน้าทีม ใจเย็นๆไอ้หนุ่มค่อยๆเล่นไอ้หนุ่มหน้ามา ไอ้หนุ่ม ขวาหนุ่ม โอ้โห โอ้
First blood.
พลาด โอ้ คือ โอ้โหไอ้หนุ่ม
Double kill.
คือเขาลูกซองแต่ผมมันกองทิพย์เกี่ยวอะไรอ่ะเอ้ยเขาลูกซอง ยังไงสองหนึ่งทำได้อยู่แล้วครับไอตัวเด็กพวกนี้แต่ไปพร้อมกันดีกว่าไหมเจนเย็นเขาลูกซองแต่เราก็ลูกซองเหมือนกันไอหนุ่มเอาดีๆเอ็งเอาดีๆมันอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ไอ้นั้นแหละที่มันดักผมอ่ะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงโอ้โหเกือบตาย เออเอายังไงเอาโอ้เอา
Double kill.
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม rank เรายังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมนะครับ rank เรายังคงขึ้นไม่ไม่ไม่ให้ดู damage ผมได้ไหม <laughs> แต่ก็ต้องให้ดูอะเนอะ อีกดอกหนึ่งปิม อีกตาหนึ่งไอ้ปิมแหละ พันเจ็ดได้อยู่คุณผู้ชมไม่แย่ปะหรือแย่วะ <laughs> ตื่นเต้นทุกครั้งครับเวลาเริ่ม rank และคนเรา คนเรามีแค่สามด้วยนี่ไปต่อให้เขาด้วยนะไปติดเก่งด้วยนะอ๋อเหรอกำลังรอผู้เล่นอื่นเฮ้ยเขาเขาอ๋อโอเคครบสี่แล้วคุณผู้ชมวิ่งตามเพื่อนเลยครับ มีโอกาสเจอ ยัง ปกติอ่ะผมจะวิ่งมาอุ๊ยมาเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหแม่งไม่เข้าหัวเลยเชี่ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนว่ะ เฮ้ยเพื่อนเราโดนเฮ้ยเฮ้ย เอานี่พวกมันเหรอเนี่ยเปะแล้วเปะแล้วเปะแล้วกู ชิบหาย ผมไม่ตามไปเล่นแม่ง โอ้โห ปืนอะไรวะนั่นน่ะ แล้วทำไมมันมีปืนลูกซองอ่ะ เอาเขาเก็บ airdrop บอเอาแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไงปิมโอ้โหไม่ไม่น่าได้แล้วครับ ไม่น่าได้แล้วครับหนึ่งสามอ๋อนี่ไงเขามีลูกซองเหมือนกันนี่ไงโอ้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 เอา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 ยังไงเอาเอาเอา step step ดีนะไม่แย่นะหนูหนูลูกหนูหนู หนู แย่ละชัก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 ไม่ดีแล้วส่ง เอาหนูหนูเอาดีๆลูกหน้าลูกนะโอ้โหมาสามเลยลูกเอ้ย เอาเอายากแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดหนูลูกไม่ใช่ความผิดพี่เองที่แบบ พี่ตายก่อนแล้วจะให้หนูมาแบกทั้งหมดมันก็ไม่ได้นะต้องยอมรับความเป็นจริงนะคุณผู้ชมนะเราทำให้น้องเล่นยากนะเราทำให้น้องเล่นยากนะคุณผู้ชม โอ้โหแม่งเอ้ยเห็ดก็ไม่พอบรรลัยแล้วผมว่าบรรลัยแน่เลยตานี้มาแน่แม่จ๋านั่นไง เล่นดีนะเล่นดีนะเล่นดีนะ
First blood.
ล่วง ผมผมปั๊มยาแป๊บนึงผมปั๊มยาแป๊บนึงคุณผู้ชมขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อน โอเคปั๊มยาได้แล้วสวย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 ครับเพื่อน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 ยิงไปสวยแม่งใช้ปืนแบบมันใช้ปืนตาที่แล้วเลยคุณผู้ชมไม่ไม่ซื้อด้วยโอ้
Double kill.
โอเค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 สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ทีมทีมทีม เรารวมพลังกันได้ทุกคนกอดคอกอดคอแล้วพูดพร้อมกันเราทำได้สวยน้องสวยไปไปไปมาแน่แม่จ๋าหมอบอกเลยใจเย็นนี่หนูใจเย็นระวังขวาด้วย ใจเย็นขวามา นั่นไงดีนะผมมองอยู่ระวังไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูระวังสายขึ้นมาปะ สายล่างว่าไงสายล่างมีคนดูอยู่ ตรงนั้นมีคนตายแล้วสวย สามเลยสามเลยสามเลยอย่าให้มันเล่น
First blood.
สวยบิม สามเลยสามเลย ไม่มีโอกาสให้เล่นไม่มีโอกาสให้เล่น เพื่อนตาย อยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อะไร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 อยู่ในโคโน่อะไรอะไรอะไรหนู อะไรอยู่ในโคโน่ยิงพี่ไม่ได้พี่ยิงเองไม่ได้เองก็ยิงพี่ไม่ได้เหมือนกัน เฮ้ยขวามาเจอขวามาเจอขวามาเจอ ขวามาเจอใจเย็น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 ลูกใจเย็นใจเย็นไม่มาว่ะนิ่งว่ะ นั่งไงเจอละ สวย เอ็งดึงเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอฮะ
First blood.
สวย ไม่มีใครชมกูชมตัวเองนี่เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ในบ้านเหรอ ในบ้านเหรอ ในบ้านมา ขึ้นมาช่วยเพื่อน ขึ้นมาช่วยเพื่อน ขึ้นมาซ้ำครับขึ้นมาซ้ำ ตรงไหนวะอ๋อนู่น ติดหัวติดหัวโคโน่ คมคมปัด สามสิบเอ็ดวันคมโอ้โหไม่ออกมาเจอผมเลยอะ โอ้ยปีมึงยืนวัดงี้มึงบ้าเปล่า นี่ไงยืนวัดอย่างนี้บ้าปะล่ะต้องเป็นคนบ้านั้นอ่ะอุ๊ย ในบ้านในบ้านครับในบ้านเพื่อนๆระวัง ล่วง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 
Blood. Double kill.
ปิม
Triple kill.
ปิม ว้าว โคตรตึง โคตรไวร้าย โคตร เอ็ม วี พี อันตรายเหลือเกินคนคนนี้ ชื่อเกินไป เกินไปเล่นไต่แรงนี่แม่งโคตรมัน โอ้โหยังอยู่ silver อีกเหรอ part ต่อไปเราต้องขึ้นโกนะคุณผู้ชมนะอันนี้คือแบตผมหมดแล้วนะเราเล่นกันมานานมากแล้วนะคุณผู้ชมฝากด้วยนะครับผม The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือเกมมือถือเกมอื่นๆเขารับเติมทุกเกมเกมมือถือเนี่ยคุณผู้ชมทักไปเลยพี่เกมนี้รับเติมไหมรับหมดและที่สำคัญรับเติมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขามีแอดมินดูแลตลอด add ไลน์ไปได้เลยนะครับถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยวันนี้มันมากเจอกัน part ต่อไปเด็ก